เอาคุณแม่ไปฟอกเลยแม่น่ะไม่ฟอกหรอกลูกแม่ขอยอมนอนในห้องนี้เถอะ
น้อง
สงสารพ่อแล้วสงสารลูกแล้วใช่
เออ
พอกลับมาผมก็ไม่ไป
ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นกินยาของหมอวนต่อ
อ่า
ซัดต่อ
แล้วก็เลือกทางนี้มุ่งมั่นเลย
มุ่งมั่นเลยทานของอาจารย์ดีกว่า
โอ้โห
ลองดู ครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็ดีใจ
ขอบคุณจ้าดีใจ
อาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
อาจารย์นะวันนี้ให้เกียรติมา
ค่ะ
40 ปีก็เดินไม่ได้อยู่แล้วหงิกไปหมดเลยตอนนั้นไตไม่เกิดไปเส้นเลือดไปบีบไปนวดกินยาหม้อวันนั้นน่ะหมอเขานัดเลยเขาบอกว่าค่าไตเนี่ยมันจะต่ำลงเพราะมันลอกหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับช่วง
เท้านี่เดินไม่ได้เลยเลือดกระจูดเลยขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
อ่า
เมื่อก่อนอะคันเป็นแผ่นเลยคุณหมอ
ไม่เหลือเลยแบบ ปากเปิกพูดไม่ได้เลยหน้าตานี่ดูไม่ได้เลยอ่ะ
เหรอ
ทานยามา30 ปีความดันคุณแม่เนี่ยอยู่160 170ทีนี้พอทานยาของคุณหมอ
200
200
ตอนนี้เหลือ120 104
จริงเหรอ มันลดขนาดนั้น
จริง
มัน
กินยาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ายาแผนปัจจุบัน
ไม่อะค่ะเพราะลูกเอาโยนทิ้งเป็น
ไม่ เหรอ
ผมก็ทิ้งหมดเลย
กระสอบเลย
อ้าว
คุณหมอให้โซดามิ้นมาเพื่อปรับกร
อ่า ค่ะ
ทานไม่ได้
ดในเลือดคันเลยขึ้น
อ๋อเหรอคะ
ขึ้นรอบสองอะเละเลยลูกชายบอกแม่โละไม่เอา
ลหยุดแค่เหลือแต่ยาความดัน
อุ้ยขนลุก
เหลือแต่ยาความดันเนี่ย
คือ กล้าเปลี่ยนแปลงขนาดจับยาทิ้ง
ผม เอาใหม่
แล้วกินยาเนี่ยยาเลือดยาอะไรของแห้ง
แล้วก็กินยาของอาจารย์ไปครับแห้ง
คือตัวอาจารย์เองไม่แนะนำนะเขาค่อยค่อยๆปรับแต่คนไข้รายนี้ search ปุ๊บอะไรที่เหมาะสมกับคุณแม่เก็บไว้อันไหนที่คิดว่ามันเกิดโทษทิ้ง
ทิ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดื่มสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ลองดูแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
ให้คุณแม่ลองแล้วผมก็จะให้คุณแม่ดูแล้วให้คุณพ่อจดว่าอาการเป็นยังไงต่อวันเลย
วันต่อวันเลย
มีคันไหมมีความ
เหรอ
ใช่ๆ
ดันเป็นยังไง
คุณพ่อจะดูแล
วัดทุกวันคือในระหว่างนั้นเราก็จะไปหาหมอนะเพื่อให้คุณหมอดู
ดูด้วย
ค่าเลือดมันตกหรือมันสูงหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
มันถูกกับสมุนไพรไหม
มันถูกไหม
ตั้งแต่ดื่ม
ทานตามเครื่องดื่มสมุนไพรฮะผมจะไล่
โอ้โห ผลเลือดยันแบบนี้คุณหมอ
4 5 6ขอทุกครั้งเลยฮะเพื่อจะมาดูค่า
ขอทุกครั้ง
BUN ค่า EGFR ค่า CR ฮะ
ซึ่งคนไข้ก็บอกว่าฉันเป็นอัมพฤกษ์มา40 ปีแล้วฉันก็น่าจะเพียงพอกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ปัจจุบันนี้แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ห้ามว่าต้องฟอกหรือไม่ฟอกอาจารย์จะไม่เป็นคนตัดสินมันเป็นความต้องการของผู้ป่วยแต่สมุนไพรเป็นอีกหนึ่งทางออกที่ญาติผู้ป่วยรายนี้หรือลูกชายเนี่ย
ครับ
ได้มีผลเลือดประจักษ์ชัดอาจารย์นี้แสนจะดีใจนะมันได้
แต่ช่วงที่เป็นไตมาต้องใช้รถเข็นไม่ได้
เห็นแล้วตอนนี้พอเดินได้ไหมคะตอนนี้
เดินได้ครับ
เดินได้แล้ว
ตอนนี้ก็ใช้
เดินได้
walker
ใช่ค่ะ
มือที่เคยแย่ขาที่เป็นมากแล้วก็มีชีวิตยืนยาวแบบเป็นปกติแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ลูกหลานมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบนะอาจารย์พูดได้เลยว่าคือคุณแม่เนี่ยเป็นคนไข้โรคไตที่ดีทุกอย่างเท่าที่อาจารย์เห็นมา
แต่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะคุยมาเกือบชั่วโมงแล้วอันนี้ถือว่าดีโดดนะ
จาก 7ขึ้น 10ทั้ง
อ๋อดีโดดใช่ไหม
ดี
สภาพร่างกายและผลเลือดค่อนข้างชัดเจน
มันชัดเจนเลย
ก็ได้เห็นเนาะสมุนไพรของอาจารย์เนี่ยดีมากๆขอให้มั่นใจอันนี้โอ้โหสุดๆแล้วนะที่นั่งอยู่เนี่ย